คณะลูกศิษย์ผู้มีจิตอาสาของพระอาจารย์บุญเรือง กิตติปุญโญ และพระอาจารย์สาครธรรมาวุโธ ร่วมทำโรงทานจัดภัตตาหาร ถวายพระภิกษุและสามเณร ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานบำเพ็ญกุศลพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม คณะผู้มีจิตอาสา นำโดยคุณสิริลักษณ์ใบเงิน พยาบาลประจำการโรงพยาบาลเวชศาสตร์ คุณสมเกียรติพรนคร ข้าราชการบำนาญ เจ้าของธุรกิจ บูมโดนัท ร่วมด้วยคณะแม่ชีจากวัดป่าปรักประดู่ และเหล่าผู้มีจิตอาสา ในนามของลูกศิษย์พระอาจารย์บุญเรืองกิตติปุญโญ จากวัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี และพระอาจารย์สาครธรรมาวุโธ จากวัดเวฬุวัน จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำโรงทานถวายภัตตาหาร พระภิกษุสามเณร จำนวนกว่า สองร้อย รูป ตลอดจนเจ้าหน้าที่บุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในงานบำเพ็ญกุศลพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นเวลากว่า เก้า เดือน อีกทั้งได้รับการสนับสนุนวัตถุดิบเพิ่มเติม จากวัดป่ามณีการ และวัดป่าปรักประดู่ เช่น ข้าวสาร พริก กะปิ น้ำปลา กาแฟ เป็นต้น โดยมีบุคลากรแม่ชีจาวัดป่าปรักประดู่ มาร่วมเตรียมและปรุงอาหารกับคณะผู้มีจิตอาสาทำโรงทาน โดยจะรับผิดชอบทำโรงทานในวันจันทร์อังคารพุธ ในส่วนวันพฤหัสบดีและศุกร์ เป็นหน้าที่ของวัดบวรและวันเสาร์อาทิตย์ วัดอัมพวันสิงห์บุรี
ในการที่เราทำอาหารถวายครูบาอาจารย์เลยนะคะ ตลอดจนถวายพระหรือประชาชนทั่วไปหนึ่งเราได้ความสุขในหน้างานที่เราทำอันที่สองเราได้ทบทวนเช็คของเราเองเนี่ยในขณะที่เราทำเนี่ยสติเรามีอยู่ไหมพี่ทำอะไรพี่จะดูตาม leader ท่านอาจารย์ถามพี่ว่าเราดูตามผู้นำ หรือเราดูที่ผลประโยชน์ของงาน อืมเพื่อประโยชน์ต่อศาสนาสังคมประเทศชาติ ขอให้นึกเรื่องประเทศชาติเป็นสิ่งสำคัญค่ะ นี่คือคำสอนของท่านอาจารย์สาครธรรมวุฒโธนะคะที่ที่ที่พี่ยึดในการทำงานไว้เลยค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าวันไหนไม่ได้มาวัดบวรเนี่ยเหมือนว่าชีวิตเนี่ยมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ที่เราเคยทำหน้าที่ที่ดีที่สุด เราจะต้องทุ่มเทกายใจชีวิต ถึงแม้ พูดไม่ได้ว่าเอ้ยมันจะเป็น คำพูดที่บรรยายออกมา ไม่สามารถพูดได้แต่มัน พูดด้วยว่ากำลังกายดีกว่าดูด้วยการกระทำเพราะมันไม่เราไม่ใช่เป็นนักนักพูดที่เป็นพูดที่ดีหรือว่าไล่เลียงมาเป็นสคริปต์ พอเราพูดออกจากใจมันพูดเลยว่ามันมันตื้นตันใจจริง ครับ
ทั้งนี้คณะผู้มีจิตอาสาที่มาร่วมกันทำโรงทานต่างมีความรักและศรัทธาต่อสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและครูอาจารย์คือพระอาจารย์บุญเรืองกิตติปุญโญและพระอาจารย์สาครธรรมาวุโธ โดยมุ่งมั่นที่จะกระทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสนองบุญคุณต่อครูบาอาจารย์ทั้งสองท่านโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยและไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนใดๆซึ่งคณะผู้มีจิตอาสาทำโรงทานจะยังคงดำเนินการสานต่อเจตนารมณ์ของครูอาจารย์ทั้งสองท่านที่ต้องการให้มีการทำโรงทานจนกว่าจะถึงวันพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก